มาจะเจอกันตรงนี้นะวันนี้ทดสอบทดสอบนะครับนี่คือการที่เราจะไปเรียนรู้กันเนาะไปเรียนรู้กันที่คลองสี่ธัญญะติดกับโลตัสครับนะหมู่บ้านสถาพรนั่นเองเห็นข้างหลังไหมเอ่ยนั่นน่ะตึกใหญ่ๆนะนะเห็นป้ายเอเวอร์นาใหญ่ๆนั่นแหละนะครับก็เวลาก็สิบนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกาโดยประมาณนั่นเองเรียนรู้การทำสื่อออนไลน์นะการเรียนการสอนสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะตัดต่อวิดีโอนะครับสร้างช่อง YouTube เป็นของตัวเองไลฟ์สดผ่าน โอ บี เอส เหมือนกำลังทดลองออกอากาศตอนนี้เนาะสร้างลิงก์โฆษณานะ Facebook YouTube ไลน์ก็ดีนะและโดยเฉพาะเรามี sales page เราไปแปะได้เลยเนาะไปแปะในช่อง YouTube ของเรานะทำเนี่ยนั่งจัดรายการสดๆอย่างนี้หรือสัมภาษณ์กันหรือว่าเราจะเข้าสู่แผนการตลาดนะสินค้าก็ดีแผนการตลาดดีผ่าน PowerPoint ผ่านหน้าโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย เนาะเพื่อที่สิ่งที่เราจะได้มานั้นก็คือ ความรู้ครับนะการเขาเรียกว่าความรู้อะสามปรัชญาชีวิตก็คือเรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็สอนคนอื่นต่อนะจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราเอามากๆเลยนะในอนาคต ในช่วงนี้แล้วก็เราจะสืบต่อไปเรื่อยๆรุ่นสู่รุ่นนั่นเองนะ